รายการเวียงฝางวันนี้ ขอนำท่านมาชมกิจกรรมการมอบเบี้ยยังชีพ ประจำเดือนกันยายน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของเทศบาลตำบลเวียงฝางค่ะ ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมของเทศบาล จะดำเนินการเตรียมเงินสด โดยเบิกจำนวนธนบัตรให้พอดีกับจำนวนผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพแต่ละราย เมื่อเบิกมาแล้วจะนำเงินแบ่งตามชุมชน ซึ่งแต่ละชุมชนจะมีแต่ละกองที่รับผิดชอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชุมชนแจ่งหัวริน ชุมชนพระนางสามผิว รับผิดชอบโดยกองสวัสดิการสังคม สอง ชุมชนต้นห้าง ชุมชนเทพอำนวย โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สาม ชุมชนป่าบง ชุมชนไผ่ทอง ดูแลโดยกองการศึกษา สี่ ชุมชนสันปะไหน ชุมชนไผ่ล้อม รับผิดชอบโดยสำนักปลัดเทศบาล ห้า ชุมชนต้นหนุน ชุมชนปนาราม ดูแลโดยกองคลัง หก ชุมชนเจดีงาม และชุมชนสวนดอก โดยกองช่างค่ะ เมื่อแต่ละกองรับเงินมาแล้ว จะนำไปยังชุมชนตามตาราง โดยแต่ละชุมชนก็มีการดำเนินการแตกต่างกันไปบ้าง เช่น ที่ชุมชนไผ่ทอง จะมีบริการชั่งน้ำหนัก วัดความดันโลหิต โดยอสมของชุมชน ที่ชุมชนสันปะไหน จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ทั่วไป โดยคณะกรรมการชุมชน
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ที่ทำการชุมชนสันป่าในนะคะ
น้อยแต่มากด้วยน้ำใจเจ้า น้อยแต่มากด้วยน้ำใจ
ซึ่งก็เป็นช่วงบ่ายนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้จะรอเจ้าหน้าที่มาเนาะ
แต่ว่าทางทีมงานที่มามอบเบี้ยยังชีพของเทศบาลตำบลเวียงฝางเรานะคะก็ไม่ได้ย่อท้อต่อสภาพอากาศเลยทีเดียวนะคะ
เอาแล้วจะมอบ อ๋อ
ตอนนี้นะคะก็เป็นการพูดคุยกันภายในชุมชนนะคะ
อ่ะนโมนโมจะมอบได้ก็มอบได้เลยนโม
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ทางคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลเวียงฝางนะคะ
แล้ว ใครจะมีอะไรอย่างอู้แหมปีก็
ก็จะได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในนะคะ
แม่นองจะอู้ก็
เจ้าหน้าที่ของสำนักปลัดเทศบาลนะคะกำลังเตรียมการอะไรกันบ้างค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
แม่นองจะมีอย่างนโมจะมีอย่างอู้ก็ นักขนาดเลยเพราะว่าทั่วประเทศเปิ้นรณรงค์ทุกๆคนได้ให้ระมัดระวังเรื่องไข้เลือดออกด้วยนะ แหมสี่เดือน
เปิดค่ะสอง
แหมสี่เดือนแหมสี่เดือนเราก็จะได้อัน
ค่ะและตอนนี้นะคะก็มาถึงคิวของชุมชนต้นหนุนกันแล้วนะคะ ที่จะได้รับมอบเบี้ยยังชีพนะคะ ซึ่งชุมชนต้นหนุนนะคะ ก็ใช้สถานที่นะคะ ก็คือศูนย์บริการสาธารณสุขเฉลิมพระเกียรติของเทศบาลตำบลเวียงฝางเป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะพี่น้องชุมชนต้นหนุนนะคะ จะมาพร้อมกันหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ก็จะไปครบทั้ง สิบสอง ชุมชน เมื่อมาถึงแต่ละชุมชนก็จะทักทายพี่น้องชาวบ้าน และประชาสัมพันธ์กิจกรรมผลงานของเทศบาล ให้ผู้มารับเบี้ยยังชีพได้รับทราบ เมื่อประชาสัมพันธ์เสร็จเรียบร้อย ก็จะให้เจ้าหน้าที่เทศบาลดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพตามกระบวนการต่อไป
ทำไมถึงชอบมารับเบี้ยยังชีพ
ชมโอ้ยมาคุยกับกันสนุกดี
มาคุยด้วยกันสนุกดีนะคะ
คุยกันเห็นหน้า
มามาเจอมาเจอเพื่อนๆเจอเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกัน
มาเจอกันมาเจอเพื่อน มาเจอผู้จัดผู้จัดการผู้ผู้บริหารมาคนที่สบายดี
ค่ะ ค่ะ
เจ้าอ่ะจะสวยพรหมวันท่านประธานชุมชนปนารามนะเจ้า
นี่ก็คือประธานชุมชนปนารามนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาเตรียมความพร้อมในการมอบเบี้ยยังชีพนะคะ ประจำเดือนกันยายน ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ ปีงบประมาณนี้แล้วนะคะ การเตรียมการในการจัดงานในวันนี้ทำอะไรบ้างคะ
อ่าวันนี้อ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มะนาวขึ้นบ้านในบ้านของเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นชามะนาวตัวกล้วยก็เลย
แล้วตรงนี้ใช้งบประมาณของชุมชนหรือว่าส่วนตัว
อ่าก็ประมาณจากจากที่ว่าเทศบาลสนับสนุนหนังสือพิมพ์
อ๋อค่ะ
อ่าสองเดือนขายเตื้องเนี่ยค่ะเมื่อขายได้เนาะเอานะเอาตัวเนี้ยมา
ค่ะ อ๋อ เอาวัสดุรีไซเคิล
ทำ
เอาไปขายเอาไปจำหน่ายนะคะ
ไปขาย
แล้วก็ได้เงินมาก็นำกลับมาทำน้ำดื่มนะคะน้ำหวานนะคะที่จะมารับประทานร่วมกัน
เอามา น้ำดื่มน้ำหวานน้ำดื่ม แล้วก็ของขบเคี้ยว
อ่านิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการบริหารงบประมาณที่ดีทีเดียวเลยนะคะ การวางระบบงานในการมอบเบี้ยยังชีพของชุมชนสวนดอกนี้นะคะทำยังไงแบ่งงานยังไงให้มีความราบรื่นคะ
ก็เลยแยกหกสิบอยู่โต๊ะหนึ่งโต๊ะครับ
อายุหกสิบหนึ่งโต๊ะนะคะมาอยู่โต๊ะนี้นะคะ แล้วก็
แล้วก็เจ็ดสิบแปดสิบฝั่งนู้นครับเจ็ดแปดสิบแปดสิบผู้พิการ
โต๊ะฝั่งนู้นนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบ ผู้พิการ
และผู้ป่วยพิเศษ
ผู้ป่วยพิเศษด้วยนะคะก็จะไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะคะก็กระจาย
ครับครับ อีกโต๊ะหนึ่งครับครับเพื่อความสะดวกของผู้รับและผู้จ่ายครับครับ
กระจายกันไปจะได้ไม่ต้องมารุมมาโต๊ะเดียว
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะก็นี่ก็คือท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
ท่านรองวัชรินทร์นะคะ แล้วก็ท่านรองวรศักดิ์นะ มอบกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เช้าออกมากี่โมงกันคะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าเลยนะคะ จนถึงตอนนี้บ่ายสามครึ่งวันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ เห็นเหงื่อท่านรองทั้งสองท่านออกด้วยนะคะ มีหลักการในการจัดมอบเบี้ยยังชีพเนี่ย ก็คือจะต้องจัดช่วงวันไหนบ้างยังไงคะ
อ่าโดยปกติแล้วจะเราจะจัดให้ในช่วงสัปดาห์แรกของทุกเดือนครับ
สัปดาห์แรกนะคะ ไม่พยายามไม่ให้เกินวันที่
ไม่เกินวันที่ห้าจะแบ่งเป็นช่วงเช้าหกชุมชน
ค่ะ หกชุมชนช่วงเช้าค่ะ
อ่าช่วงบ่ายหกชุมชน
ค่ะ ช่วงบ่ายอีกหกนะคะ
ก็สลับกันไปอย่างเงี้ยทุกเดือน
ค่ะ
อ่าอย่างกรณีเดือนนี้อ่าเขตเขตหนึ่ง
ค่ะ
เขตหนึ่งเราจะแจกเบี้ยช่วงเช้า
เป็นช่วงเช้านะคะเขตหนึ่ง
ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเที่ยงก็เป็นเขตครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจนถึง เนี่ยสามโมงครึ่ง
เกือบสี่โมงเลย
เกือบสี่โมง
ค่ะ ทั้งวันเลยนะคะ
<coughs> ทั้งวันเลยครับเนื่องจากว่าทางเทศบาลเองเราก็
ค่ะ
อาศัยช่วงที่เราแจกเบี้ยได้ทำความเข้าใจกับชุมชนต่างๆใน
ใช่ ได้มาประชาสัมพันธ์ข่าวสารด้วยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ในทำในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือโครงการต่างๆของเทศบาลเอง
ค่ะ
ซึ่งแต่ละเดือนโครงการก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าจะมีโครงการใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลา <coughs> ดังนั้น ก็ต้องอาศัยช่วงแจกเบี้ยในการประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการต่างๆ ให้ทาง
ค่ะ
ผู้สูงอายุทางประชาชนในเขตเทศบาลที่มารับเบี้ยยังชีพได้รับฟังได้รับข่าวสารจากทางเทศบาล
ค่ะ
เชิญชวนผู้ที่มีอายุ ห้าสิบเก้า ปี และจะครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ นับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ของปีถัดไป และผู้ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียน หรือผู้ที่ย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาภายในเขตเทศบาลตำบลเวียงฝาง ขอเชิญชวนผู้ที่มีอายุดังกล่าวมาลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ภายในเดือนพฤศจิกายน เทศบาลตำบลเวียงฝางได้เปิดรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้พิการรายใหม่ หรือผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน โดยผู้พิการต้องมีคุณสมบัติคือ มีสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเวียงฝาง สามารถมาขอรับเงิน เบี้ยความพิการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยผู้พิการที่สามารถที่ลงทะเบียนแล้ว สามารถรับเงิน เบี้ยความพิการได้ภายในเดือนถัดไป
ค่ะและนี่ก็คือกิจกรรมการมอบเบี้ยชีพนะคะ ของเทศบาลตำบลเวียงฝางนะคะ ก็กิจกรรมในคราวหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ติดตามกันต่อไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ